อ่ะต่อเนื่องจาก live stream นะครับได้จาก live stream เข้ามาในงานแล้วมันหลุดตรงนี้พอดีนะครับเดี๋ยวจะปล่อยคลิปนี้ยาวๆเลยนะครับ run run ยาวไม่มีตัดนะครับมาลุยกันมีอะไรบ้างคนเต็มเลยนะ เราจะเข้างานมาแล้วดูดิคนเขารอดูนู่นนี่นั่นกันนะ ไม่รู้เขาต่อแถวอะไรกันมากมายนะครับ เพื่อนผมให้ท่านผู้ชมดูสูงๆนะ มาเดี๋ยวพอผมกลับถึงที่พักเดี๋ยวผมเอาคลิปนี้อัพเลยนะครับ เหมือนดูไลฟ์สดย้อนหลังแล้วกันนะครับเนื่องจากในงานเนี่ยอินเทอร์เน็ตไม่พร้อมจริงๆ ครับต้อง คนเยอะจริงฮะ เราขอมาทางนี้แล้วกัน นี่นะ ดูดิเขาดูอะไรกันไม่รู้อ่ะ เขาดูอะไรกัน ดูดิ ไม่มีทางเดินเลยอ่ะ เขาดู ดาราปะ อ่ะขอดูว่าใครนะครับ ก็รอดูใครไม่รู้นะครับ ไม่รู้จักอ่ะ น่าจะคนดังนะดูจากคนแบบว่าเต็มเลยดูดิคนรอดูเต็มเลย เดี๋ยวทางนี้ดีกว่า โอ้ อารมณ์เหมือน อ่ามาเที่ยวงานกับผมนะครับ ดูดิ นี่นี่เขาดูดูดูจากมือถือคนอื่นเขานะครับ เนี่ย น่าจะคนดัง ดูจากมือถือที่เขาถ่ายกันเยอะขนาดนี้ครับแสดงว่าดังจริง โอ้เสียงกรี๊ดสนั่นหวั่นไหว แน่นอนว่ะ โอ้มือถือสุดยอด วันนี้ก็เป็น gaming gear นะครับ Intel อะไรเงี้ยนะครับ เอ็กโกอ๋อนี่เป็นบูธโกแก้นะครับมีทับแก้น้อยด้วย เฮ้ยมาหลุดไปจากตรงนี้ตรงนี้โล่งเลยว่ะ โล่งทันทีเลยอ่ะ นี่อ๋อ ตัวนี้มี Logitech นะครับ กล้องผมมันมัวมัววะ มัวมัวเบลอเบลอ อ่ะ เออเช็ดนั่นเป็นเป็นฝ้านะครับ เออพอลงมาข้างหลังนี้แบบไม่ไม่ไม่เยอะอย่างที่คิดนะโอ้แต่ตรงบูธนี่แน่นอนเยอะจริง Logitech นะครับ ตัวนี้ โอ้ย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  อ่ะเหมือนท่านผู้ชมมาเดินงานเองนะครับ มามาเดินงานเองแล้วก็พี่ผมเป็นเพื่อนเดินกระซิบอยู่ข้างๆอ่าประมาณนั้น ตัวนี้ก็เป็นบูธ Signo Esport นะครับ Signo Esport ก็มีของมากมายเลยนะครับเต็มไปหมดนะครับ เข้าไปดูใกล้ๆกันได้นะครับ
ซื้อคีย์บอร์ด
ครับ เต็ม จะเต็มนะครับ เลยอีกวันหนึ่งก็มากันได้นะนะครับ เมาส์เมาส์สนใจเมาส์นะครับนี่ มีทุก อย่างทุก โปรโมชั่นโปรโมชั่นนะครับเลยอีกวันหนึ่งมาดูกันนะนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นบูธของ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตา นี่นะครับมีอันนี้ด้วย VTuber ของฟาร์มเฮาส์นะครับ เออในนี้ก็มีแบบขนมปังมาแบบมาจำหน่ายด้วยนะครับเป็นแซนด์วิช สดๆร้อนเลยนี่นี่นี่ อันนี้เป็นบูธอะไรนะไม่เคยเห็นฮะใครรู้จักนะครับก็ บินไว้ก็ได้ตามสบาย เป็นเกมฮะ นี่นะ ไดโดเซบนนี้อะไร ไอเทมเมเนียเหรอ ไม่รู้ว่าเขาทำเกี่ยวกับอะไรอ่ะมี คิว อาร์โค้ดให้สแกนด้วยนะ น่าจะเล่นกิจกรรมอะไรอย่างงี้ป่ะ เอ๊ะบางอันผมก็ไม่รู้จักอ่ะเนี่ย ไอ้ตอนนี้ตอนนี้มีใครรู้จักบ้างฮะ เอ๊ มหาศึกคนชนเทพนะครับ นี่น่าจะเป็นแบบสำนักพิมพ์จะจำได้ป่ะเพราะว่าเขามี หนังสือนะครับมาจัดแสดงโชว์ด้วยตรงนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะ นี่มาเนี่ย นี่นะครับ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นหนังสือตัวใหม่นะเข้าไปดูใกล้ๆ เนี่ยครับ มีใครรู้จักบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น photobook นะครับ Genshin Impact แอบดูเขาเปิดดีกว่าแอบดูเขาเปิด เปิดดูอยู่ ดู ก็เป็นแบบว่า ตัวละครนะครับ เป็นว่ารายละเอียดตัวละครอะไรเงี้ยนะครับน่าสนใจดี ใครที่อยากได้ก็อีกวันหนึ่งนะครับมาเลย ใครที่ไม่สะดวกมาก็ดูเป็นคลิปนะครับไปตรงนี้นะครับ นี่ Honkai Star Rail Honkai Impact นะครับไม่มีใครไม่รู้จัก ไปมงไปมอนทำนี้นะครับเข้าไปแอบส่องในบูธดิ ต้องมีคนอยากเห็นนะครับ ส่องในบูธ ส่องในบูธ น่าจะได้สุดแค่นี้อ่ะนี่ลึกสุดละถ้าจะลึกได้นะครับ บูธเขายิ่งใหญ่นะครับ HoYoverse เนี่ยนะครับ ค่าย HoYoverse นี่เขามีหลายเกมครับ Genshin เอ่อล่าสุดนี่ก็ Honkai Star Rail นะครับเร็วนี้ รอบข้างนี่ก็จะมีคอสเพลย์เต็มไปหมดครับ ที่เกี่ยวกับ ในค่ายมีฮโยครับโอ้ลบเขาลบเขาลบเขา บางทีก็ไปเดินขวางนะครับหน้ากล้องเขานะครับ โอ้ แล้วมีการแข่งขันด้วยนะเขาแข่งขันฮอนไกสตาร์เรลกันอยู่อะ บูธตรงนู้นก็จะเดินเข้าไปอีกนะนะเต็มไปหมดเลยอะอาจจะพาเดินไม่ทั่วเนี่ยผมพยายามจะพาไปดูเวทีหลักกันอยู่อะ นู่นนะ อ่ะ ตัวนี้มีอะไรสวรรค์ประทานพรแดงๆอ่ะอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับมันซูมไม่ได้อ่ะ อ๋อข้างๆนี่เลยอันนี้ไม่ได้ครับไม่ได้น่าจะน้อยคนที่ไม่รู้จักเลยครับบิลลี่บิลลี่โอ้พาไปดูใกล้ๆดีกว่า บิลลี่บิลลี่ ขอเช็ดฟ้าหน่อยครับ บิลลี่บิลลี่ กิจกรรมนะครับ อันนี้ตัวมัดคอตบิลลี่บิลลี่ อันนี้นะครับที่ผมบอกไปสวัสดิ์ประทานพร ตัวละครที่บางคนอาจจะรู้จักแต่ผมไม่รู้จักอ่ะ เป็นหนังสือปะอ๋อ เนี่ยเขาเคลมว่า เคลมว่า มาใหม่มาแรงกว่าสามสิบเรื่องบะ โอเค นี่ ยิ่งใหญ่นะครับ เดี๋ยวพาเดินทะลุคนตรงนี้ไปให้ได้คนเยอะมาก อ่ะท่านผู้ชมได้อยู่แบบอารมณ์แบบท่านผู้ชมเป็นคนตัวสูงประมาณนะร้อยสองร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยตัวสูงมาทุกคนในนี้เลย ตัวนี้เป็นงานค้าปะตัวนี้จะมืดหน่อยนะครับท่านผู้ชม มันจะมืดหน่อยอ่ะ โซนนี้มันมืดแล้วนะโอ้คนรอดูบูธเยอะมาก เดี๋ยวจัด นี่ อ่ะ เดี๋ยว ทำไมเห็นโฆษณาหน้าคนหน้าคุณวะ อันนี้เป็นเวทีหลักนะครับ เวทีคอนเทนต์หลักเลย อ่ะ เขา เหมือนอยู่ช่วงพักป่ะมีโฆษณาอะไรอย่างงี้ด้วย เขารอทำอะไรกันอะไม่รู้อะ ไปดูใกล้ดิ เขาจัดบงจัดบุกกันอยู่นะ เวทีหลักกันไหมครับก็มีคนมารอชมคอนเทนต์ในเวทีหลักเต็มเลย น่าจะยังไม่มีอะไรนะเวทีหลักตอนเนี้ยผมมาจังหวะไม่ดีอะ เราไปดูเวทีอินเทลมีคอนเสิร์ตดีกว่า เอ้ยก็มีคอนเสิร์ตอยู่ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต วงอะไรนะ เฮ้ยวันนี้มีคอนเสิร์ตไว้อินเทล ไปดูใกล้ไปดูใกล้แล้วไปดูใกล้ไปดูใกล้ พาท่านผู้ชมดูไปไป รู้จักเพลงอะแต่ไม่รู้จักวงอะ เพราะว่าเดี๋ยวผมโดนลิขสิทธิ์นะเนี่ยผมหนีก่อน ไปไปไปเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ไม่ ต้องหนีฮะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ฮะ อ๋อโดนลิขสิทธิ์โดนลิขสิทธิ์ เน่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  โอ้เพลงดังซะด้วยเรื่องของเรื่อง อ่า มาแล้วมาแล้วมาแล้วตามมาแล้ว ตามมาตามมาเอา ตรงนี้นะครับเป็นอ่า บูธโอ้ไม่รู้จักกับบูธอะไรเนี่ย ลูน่าเหรอ ลูน่าเนี่ยเป็นร้านแล้วนะบนเนี้ยลูน่า เอ้ยเขามีถ่ายรูปในตู้ด้วยวะเอาเรื่อง เข้าไปในตู้แล้วก็ถ่ายรูปเหรอ ฮะ เฮ้ยเข้าตัวดิเข้าไปในตู้แล้วก็ถ่ายรูปอ่ะ เอาเรื่อง ฮะ เออไม่มิวเซกาอยู่ตรงไหนวะ แวบแวบอ่ะหานี่ไงเซกาหาไม่เจอโอ้ เอาไปดูบูเซกาครับ อ่าไปยังไงนี่นะ ต้องขอแบกขอโทษครับขอโทษครับ ก็ต้องค่อยๆแทรกไปนะครับ อันนี้มีแจกลายเซ็นด้วย อ่า ทะลุไปทะลุไป ขอโทษครับจะไปเซกาเซกา เออก็พวกโซนิกอะไรเงี้ยนะครับ เออผมพาไปดูโซนิกดีกว่า ขอโทษครับ โซนิกโซนิก เออโซนิก โซนิก อ่า นี่ก็เซกานะครับ โอเค มาฝั่งนี้บ้างครับ อ่า มาตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ทะลุมานี่มีอะไร มีดักมี Red Dragon ตรงโน้นมองเห็นเปล่าไม่รู้ Red Dragon เป็นอุปกรณ์ gaming gear นะครับ มันนี่อะไรอ่ะ Tekken เหรอ อะไรสักอย่างหนึ่งครับยังไม่ค่อยเข้าใจ เอ่อตรงนี้ก็จะเหมือน เป็น Tekken อะไรนะครับเนี่ยเวทีเนี้ยตรงนี้หมดเลยเป็นมาเหมือนกรงล้อมอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวแฟนๆ Tekken นะครับไปดูใกล้ นี่ นี่ครับ เออ เอาไปดูใกล้ไปได้ นี่ แสงในกล้องผมมันสว่างแบบวูบวาบมากเลยอะมองแทบไม่เห็นเลยอะ ตัวนี้ก็เป็น Innovation นะครับกับ Corsair ตรงนู้นโอ้โหแสงไฟจะ Corsair แสบตามาก อ่ะ Corsair ในกล้องผมแสงมันแบบชุบชับจังวะแสงแม่งยังกระใช้แบบเอฟเฟกต์อะ ตรงนี้ SteelSeries นะครับมาพร้อมกับเคสหุ่นยนต์สีเหลือง นี่น้ำมันขยับได้ตกใจเลยเนี่ย SteelSeries ตรงนู้นมี Online Station นะตรงนู้นเดี๋ยวพาเดินวนไป อ่า ดูตรงนี้สินี้มีอะไร เห็นบูธ Audition ด้วยฮะ มี Audition ตรงนู้น Audition Audition นี่ใครได้ Audition อยู่นะครับ บูธ Audition ฝั่งนี้เหมือนจะเป็นเกมใหม่มือถือด้วยนะเนี่ยเป็นเนี้ย พาไปดูว่าจัดบูธยิ่งใหญ่อยู่นะครับ บูธ Intel ว่ายิ่งใหญ่เป็นทุกปีใหญ่เหมือนเดิม ตัวนี้มีสัมภาษณ์อะไรกันด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็
นี่แหละคือไฮไลท์ของเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แน่นอนอยู่แล้ว
เห็นชื่อมา
เราเก็บเวลมา up item ตีบวกมาแล้วฮะ
ตัวนี้ก็น่าจะเกมใหม่
นี่คือที่สุดแล้วฮะกับระบบ พี วี พีหรือว่า
เจนเพ
Guild War นั่นเองฮะ
แล้วค่ะ นี่นะ
เสียงมันจะดังหน่อยนะครับ
อันนี้เป็น roadmap คร่าวๆให้มองให้เห็นภาพนะครับ ก็คือ
ผมพยายามพูดใกล้ไมค์นะฮะ
เราคุยกับทาง Developer นะครับ
เออเดินนี้นะ
เราวางแผนว่าในหนึ่งเดือนนะครับ หลังจากเปิด เราจะพยายามแข่งให้ได้เดือนละสองครั้ง
เนี่ย
ค่ะ
เพื่อให้คอนเทนต์ในเกม
แสงไฟมันสว่างนะ
มัน
กล้อง GoPro ผมมันรับแสงดีเกิน
แล้วก็ ประเมินนะครับประมาณสามสี่เดือนเราน่าจะมี
มา วนไปดู Online Station สักหน่อย
กับเซิร์ฟเวอร์ต้นฉบับครับ
อืม อ่าแล้วก็
Online Station จะมีพี่แป้งอันนี้มีเยอะนะ Online Station นะครับ มีหลายคน โอ้ยโอ้ย โอ้ย เจอพี่แป้งแบบสามวิใครมองทันมั้ง พี่แป้งเพิ่งออกจาก Online Station มาเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเอ้ย เราเลยถ่ายไม่ทันเลยอ่ะยังมาถ่ายที่บูธอ่ะ ทีนี้ Online Station ก็เลยเหงากันเลยทีเดียว ก็เลยเหงากันเลยทีเดียวนี้ <laughs> เพราะว่าไปหมดแล้วไปเมื่อกี้เลยโด เดี๋ยวนี้พี่แป้งเข้าถึงตัวยากแล้วนะครับ แล้วยังไม่ใช่ว่าพี่แป้งเขาอะไรอย่างนั้นนะครับคือเขาต้องไปไปงานต่อก็เลยต้องมีการคุมสองข้างนะไปเบรกเขาเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้อะเมื่อก่อนพี่แป้งก็ไปเดินเที่ยวเราก็บอกพี่แป้งครับขอคุยด้วยอะไรเงี้ยได้อะ พี่พี่แป้งไปริ้วเลยแสดงว่าโหงานรับตัวจริง ออกดีกว่าครับน่าจะงานเกมเรื่องมันเนี้ย ส่วนแบบโมเดลอะไรแบบเนี้ยคงจะไม่ได้ไปแล้ว งานโมเดลต้องเสียตังค์เพิ่มแล้วก็ เราอาจจะไม่ได้อินโมเดลขนาดนั้นด้วยเนาะ นี่ทางออกงานแล้วนะครับ อ่ะจะว่า จะ หยุดตรงนี้ไหมไม่อะเราจะพาเท่าโชว์ออกงานด้วยเหมือนพาเพื่อนมาเที่ยวนะครับ ทางออกทางออกอย่างแน่น โอ้ตรงนี้ตั้งซุ้มกัน ซุ้มคอสเพลย์ โอเค พอออกมานะครับก็จะ เจอกับเราคอสเพลย์ ยังเยอะพาชมแบบไวๆนะครับ ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับผม ขอโทษนะครับ ขอโทษครับอย่าออกมาแล้วครับ มาพาเดินชมคอสเพลย์สักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเหมือนพาท่านผู้ชมเป็นเพื่อนผมมาเดินงานอยู่ข้างผม นี่ เต็มโอ้โหผมจะกลับยังไงวะเนี่ย ยังเยอะเลย อ๋อ จริงๆออกมาก็ไหลได้แล้วแหละแต่คงไม่ไหลแล้วนะครับหลุดบ่อยเกิน ทุกปีเลยครับหาวิธีแก้ปัญหาไม่ได้อ่ะปีนี้อุตส่าห์แบบว่าใช้ Wi-Fi ของที่นี่เลยนะครับ Wi-Fi ของสวนเศรษฐกิจอ่ะ แปลว่า ขนาดใช้ Wi-Fi ของที่นี่เลยยังหลุดอ่ะนะครับเนื่องจากคนมาใช้กันเยอะเป็น Wi-Fi แบบว่าของแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับที่มี Wi-Fi อยู่ที่นี่เสียตังค์ด้วย แต่ไม่เสถียรพอที่จะไลฟ์อ่ะนะลำบากลำบน โอ้โหคนยังเยอะ เราคงจะต้องไหลไปกับเขานะคงประมาณว่าจบไปตรงนี้แล้วกันนะครับ คงจะไม่ได้ส่งท่านผู้ชมถึงรถไฟฟ้านะ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้นะครับผมตั้งใจสุดๆเลย ในการพาชมให้ได้มากที่สุดนะครับถึงภาพอาจจะไม่ชัดบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าคนที่ไม่มีโอกาสได้มาจะได้บรรยากาศที่ดีนะครับขอตัวลาไปแล้วนะครับ แค่นี้นะ บาย